I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ พิสูจน์ตัวเองเกิร์ติส โจนส์ลั่นขอพาสิงโตน้อยไปให้ได้ไกลในยูโร U21 ปี เกิร์ติส โจนส์นะครับกองกลางพรสวรรค์สูงจากลิเวอร์พูลของพวกเราครับมุ่งมั่นขอพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าเขาก็สามารถทำผลงานได้ดีในการเล่นกับทีมชาติอังกฤษระดับชุดU21 ปีเพื่อโอกาสในการลงเล่นระดับที่สูงขึ้น เกิร์ติส โจนส์มีผลงานที่ดีกับลิเวอร์พูลในช่วงปลายฤดูกาลนะครับซึ่งเจ้าตัวก็หวังว่ามันจะนำมาต่อยอดกับการช่วยทีมชาติอังกฤษชุดU21 ปีในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปU21 ปีที่กำลังจะมาถึงนี้ มีอีกหลายสิ่งที่ผมสามารถพูดได้เกิร์ติส โจนส์กล่าว 1 คือผมอยู่ที่นี่ตอนนี้ในวัย 22 ปีแล้วดังนั้นมันก็คือครั้งสุดท้ายที่ผมจะเล่นให้กับทีมชุดU21 ปีผมต้องการจบการลงเล่นระดับนี้ให้สูงที่สุดและถ้าผมแสดงให้เห็นที่นี่ตอนนี้กับทีม U21 ปีมันง่ายมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะมีโอกาสได้พิจารณาในระดับที่สูงขึ้นจากมุมมองของผมและทั้งทีมชาติอังกฤษเราไม่ได้แชมป์มานานแล้วผมเล่นในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว และมันก็ยากเมื่อคุณต้องออกจากการแข่งขันก่อนเวลาผมลิ้มรสสิ่งนั้นมาแล้วการมาที่นี่ตอนนี้ด้วยประสบการณ์ที่ช่วยเหลือทุกๆคนและผ่านเหตุการณ์นี้มามากผมต้องการแสดงเห็นว่าผมคือคนคนนั้น แดงเดือดวันไหนพอดดวลอังเก้เมื่อไหร่ 10 เกมห้ามพลาดพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ 10 นัดที่ไม่ควรพลาดเซฟเก็บไว้ดูเลยนะครับเปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีก 10 นัดที่ไม่ควรพลาดในฤดูกาลใหม่ทั้งเกมแดงเดือด 2 ยกและการเจอกันครั้งแรกของมาริโอ โปปิโชกับแองเก้ ปอสเตโคกลู พรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศโปรแกรมการแข่งขันฤดูกาล 2023-2024 ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วโดยแค่นัดเปิดซีซั่นก็มีคู่บิ๊กแมตช์กันซะแล้วเมื่อลิเวอร์พูลจะต้องออกไปเยือนเชลซีที่ได้มาริโอ โปปิชิโนเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่โดยเชื่อว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้ายังคงได้ขับเคี่ยวทั้งลุ้นแชมป์โควต้าไปฟุตบอลยุโรปและตกชั้นเหมือนเดิมและนี่คือ 10 เกมที่ไม่ควรพลาดชมในฤดูกาลหน้า 1. แมนเชสเตอร์พบกับนิวคาสเซิลในวันที่ 19 สิงหาคมในปี 2023 ทีมเจ้าเก่าจะประเดิมซีซั่นใหม่ด้วยการออกไปเยือนเบอร์ลี่น้องใหม่จากนั้นนัดที่ 2 จะเปิดลังเอติฮัดสเตเดียมรับมือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ประมาทไม่ได้เลยหลังสาลิกาดงนิวคาสเซิลทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมด้วยการติดท็อปโฟร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แมตช์ที่ 2 อาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 2 กันยายน ปี 2023 มิเกล อาร์เตต้าพลาดโอกาสพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ฤดูกาลที่แล้วไปอย่างน่าเสียดายหลังจากนำเป็นจ่าฝูงมาตลอดก่อนที่จะโดนแมนเชสเตอร์แซงเข้าไปในที่สุดและเกมต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ของเอริก เทน ฮากในเดือนกันยายนนี้ก็น่าดูชมแน่นอน 3. อาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 การเจอกันอีกครั้งของอาจารย์กับลูกศิษย์ในซีซั่นที่แล้วเป็นเป๊ป กูเดล่าที่เป็นฝ่ายชนะพาทีมปาดหน้าคว้าแชมป์ได้สำเร็จ 4. ลิเวอร์พูลพบเอเวอร์ตันในวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2023 เอเวอร์ตันรอดตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดในนัดสุดท้ายของซีซั่นที่แล้วทำให้ยังมีโอกาสเจอกับลิเวอร์พูลคู่ปรับร่วมเมืองต่อไปและเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ก็ยังคงน่าดูชมอยู่เสมอโดยยกแรกจะเล่นกันที่แอนฟิลด์ 5. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบแมนเชสเตอร์ในวันที่ 28 ตุลาคม ปี 2023 ดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์ยกแรกจะเล่นกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต้องดูกันว่าเอริก เทน ฮากจะพาปีศาจแดงเปิดบ้านชนะเรือใบสีฟ้าได้อีกหรือไม่ 6. สเปอร์พบเชลซีในวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2023 การดวลกันของกุนซือคนใหม่ทั้งสองทีมก็มีความน่าสนใจกันอย่างมาก อังเก้ ปอสเตโกกูของสเปอร์หรือมาริชิโอ โปเชตติโนของเชลซีที่เคยคุมไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์ใครจะพาทีมคว้าชัยชนะในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ 7. แมนเชสเตอร์ซิตี้พบลิเวอร์พูลในวันที่ 25 พฤศจิกายนในปี 2023 การเจอกันนัดแรกของแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลในซีซั่นใหม่นี้จะลงเล่นกันที่เอติฮัดสเตเดียมก่อน โดยก่อนหน้านี้ 1 สัปดาห์เรือใบสีฟ้าจะต้องออกไปเยือนเชลซีหลังเจอกับหงส์แดงแล้วก็จะไปดวลกับสเปอร์ 8. ลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นศึกแดงเดือดยกแรกในวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2023 เกมแดงเดือดก็ยังคงน่าติดตามเสมอไม่ว่าทั้งสองทีมจะเป็นอย่างไรก็ตามโดยในนัดแรกจะไปเล่นที่บ้านของลิเวอร์พูลก่อนในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ 9. แมนเชสเตอร์ซิตี้พบไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลในวันที่ 30 มีนาคม ปี 2024 แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจออาร์เซนอลในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเหมือนซีซั่นที่ผ่านมาและจนถึงณตอนนั้นทั้งสองทีมอาจได้ลุ้นแชมป์กันอยู่ก็ได้ และ 10. แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูลแดงเดือดนัดที่ 2 ในวันที่ 6 เมษายน ปี 2024 แดงเดือดภาค 2 ของฤดูกาลนี้จะลงเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นด้วยและไม่แน่ว่าเกมนี้อาจจะมีความสำคัญถึงขั้นตัดสินแชมป์เลยก็เป็นไปได้ ตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานมิลลี่รับดาชบี้ทำให้เลือกซบไบรตันเจมิเนอร์นะครับกองกลางจอมเก๋ายอมรับว่าการมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับโรเบโตดาชบี้ทำให้เขาตัดสินใจเลือกย้ายมาเล่นกับไบรตันหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเจมิเนอร์นะครับในวัย 37 ปีนะครับได้เปิดตัวในฐานะนักเตะใหม่ของไบรตันเรียบร้อยแล้วโดยเซ็นสัญญากัน 1 ปีตอนนี้เจมิเนอร์ก็ได้รับข้อเสนอจากหลายสโมสรในตอนที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลเพราะต้องการไปเผชิญความท้าทายใหม่ๆแต่สุดท้ายเขาก็เลือกไบรตันนะครับ ผมโชคดีที่มี 2-3 ข้อเสนอวางอยู่บนโต๊ะแต่ไบรตันทำให้ผมตื่นเต้นจริงๆเจมิเนอร์กล่าวหลังเปิดตัวกับสโมสรใหม่ คุณดูการเดินทางของสโมสรแห่งนี้สิทั้งในระยะสั้นและระยะยาวดูมันน่าประทับใจจริงๆการเล่นฟุตบอลของไบรตันนั้นก็โดดเด่นด้วยกลุ่มผู้เล่นที่เยี่ยมยอดและผู้จัดการทีมที่น่าตื่นเต้นผมได้คุยกับโรเบโต ดาชบี้ 2-3 ครั้งเขาเป็นผู้จัดการที่น่าตื่นเต้นเขามีความกระตือรือร้นจริงๆมีความคิดที่ก้าวหน้าและมีวิธียอดเยี่ยมในการจัดการทีมของเขาเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองและรักทีมของเขา เอเย่นดับข่าวลือนะครับว่าเจ้าของปารีสดอทคุยกับซาลาห์เอเย่นส่วนตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับปฏิเสธข่าวว่าดาวเตะลิเวอร์พูลได้นัดพบกับเจ้าของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อเจรจาในการย้ายทีมซาลาห์ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากเปแอสเชที่ต้องการสตาร์แนวรุกคนใหม่ไปร่วมทีมหลังจากที่เพิ่งแยกทางกับลิโอเนลเมสซี่ที่หมดสัญญาและย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ขณะที่คิลิอัน เอ็มบัปเป้นะครับก็มีโอกาสย้ายออกจากทีมหลังจากส่งจดหมายยืนยันว่าความต้องการที่จะไม่ต่อสัญญาออกไปเพิ่มทำให้เหลือสัญญาแค่ปีเดียวส่วนเนย์ม่าร์อีกหนึ่งดาวดังก็มีความชัดเจนในเรื่องอนาคตก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสปอร์ตโซนว่านาเซอร์ อาเคลฟีประธานสโมสรเปแอสเชได้นัดพบกับซาลาห์ที่ประเทศโมร็อกโกในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ล่าสุดรามีอัสปัตอิซาเอเย่นส่วนตัวของซาลาห์ที่เพิ่งจะมีอายุครบ 31 ปีในวันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายนนี้ได้ออกมาปฏิเสธข่าวทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกว่าสุดมั่วไม่เคยคุยกับอัลเคไลฟีโดยเอเย่นทีมชาติอียิปต์กล่าวสั้นๆผ่านทวิตเตอร์ไม่ใช่เลยเขาไม่ได้พบใครทั้งนั้นมันเป็นการกุเรื่องขึ้นมาเอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 16 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ